สวัสดีครับพี่ดามาไงครับวันนี้
วันนี้พี่ขับรถมาเพราะว่าโครงการนี้เขาอยู่ติดถนนพระรามสี่เลย ก็เลยขับรถได้สะดวกค่ะแล้วปาร์คล่ะ
อืม ครับผม ผมนั่งรถไฟฟ้ามาครับ
อืม
ก็เดินมาไม่ไกลเหมือนกันฮะ
ค่ะ
และโครงการที่เราสองคนจะพาทุกคนไปชมกันในวันนี้นะครับ ก็คือโครงการ The Crown Residences จาก Sathaporn Estate ครับ
ค่ะ
โครงการนี้นะฮะเขาเป็นคอนโด high rise ที่อยู่บนถนนพระรามสี่เลย ดังนั้นการเดินทางค่อนข้างสะดวกเลยครับ จะขับรถมาแบบพี่ดาหรือว่านั่งรถไฟฟ้ามาแบบผมก็ได้ฮะ
และนอกจากใกล้รถไฟฟ้ารวมไปถึงติดถนนใหญ่แล้วค่ะ โครงการนี้ถือว่าเป็นโครงการที่อยู่ไม่ไกลจากสวนลุมพินี
อ๋อใช่เลยครับ
ระยะเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก แปดร้อย เมตรนะคะ ก็ถือว่าเราสามารถเดินไปใช้สวนลุมได้ง่ายค่ะ
อืมไปออกกำลังกายก็ได้ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ แต่ต้องบอกว่าโครงการเนี่ยที่เขาอยู่ในรัศมีของสวนลุมพินีส่วนใหญ่แล้วนะคะ ราคาเริ่มต้นก็คือหลักสิบล้านขึ้นไปแล้วคุณผู้ชมแต่ว่าโครงการนี้ค่ะถือว่าเขาทำราคาเริ่มต้นมาอยู่ที่
ใช่เลยครับ
หก ล้านบาท ก็หยิบจับได้ง่ายนะคะ
อืม
แล้วก็ถือว่าราคาเนี่ยไม่แพงมากสำหรับโครงการในย่านนี้ค่ะ
น่าสนใจเลยครับ และนอกจากจะเป็นโครงการที่ราคาจับต้องง่ายแล้วเนี่ยก็มีจุดเด่นที่น่าสนใจอีกหลายจุดเลยนะฮะ
อืม ค่ะ
จะมีอะไรบ้างตามพวกเราเข้าไป Sneak กันเลยครับ เป็นไงบ้างครับพี่ดา ผมพาย้อนกลับมาที่สถานีลุมพินีเนี่ยเหนื่อยไหมฮะ
จริงๆแล้วก็ไม่เหนื่อยมากนะ เดินง่ายอยู่ แต่ว่าเดินตอนกลางวันเหงื่อซึมนิดนึง
นิดนึงครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีจุดขึ้นลงที่ใกล้กว่านี้ฮะซึ่งเมื่อเช้าเนี่ยมันจะเป็นจุดนู้นครับ
อืม อืม
ผมขึ้นทางนู้น แต่ที่พามาตรงนี้เนี่ยเพราะว่า
อืม ค่ะ
เลยไปตรงนี้นิดเดียวครับ ก็เป็นสวนลุมแล้วฮะ
อ๋อ ฝั่งตรงข้ามตรงนั้นนั่นเองค่ะ
ใช่ครับ แล้วข้อดีข้อแรกที่ผมมองเห็นของที่นี่นะครับ เขาเป็นโครงการใกล้รถไฟฟ้าสองสถานีฮะ
ค่ะ อืม
ก็คือสถานีลุมพินีนี้นะครับ แล้วก็สถานีคลองเตย ซึ่งสถานีคลองเตยเนี่ยจะมีระยะใกล้กว่าที่ประมาณ สี่ร้อย เมตรแต่ว่าต้องเดินข้ามแยกใหญ่ครับ
อืม
รถมันก็เยอะด้วยเนาะ
อืม อืม
ดังนั้นผมเลยแนะนำว่ามาขึ้นสถานีเนี้ยสถานีลุมพินีนะฮะ จะมีระยะประมาณ
ค่ะ
ห้าร้อย เมตร แต่ว่าเป็นทางเดินยาวไปเลยครับ
อืม
ตรงๆ แล้วก็
อืม
ข้างทางเนี่ยก็มีพวกร้านค้าด้วยไม่เปลี่ยวด้วยฮะ
ส่วนเรื่องของการเดินทางด้วยรถยนต์อย่างเงี้ยปาร์คมีความเห็นว่าไงบ้าง
ครับ โอ้ผมว่ารถยนต์ก็สะดวกครับ เหมือนเมื่อเช้าที่พี่ดาขับมาเนาะ
อืม
จริงๆ ตรงนี้เนี่ยพอเราอยู่บนพระรามสี่ใช่ไหมฮะเราสามารถเข้าสีลมสาทรก็ได้เนี่ยตรงนี้ก็สาทรละ
ค่ะ ใช่ตอนนี้ขับไปเลยเนาะอืม
หรือว่าจะเชื่อมต่อสุขุมวิทด้านบนก็ง่ายครับ
ค่ะ
แล้วก็ที่ผมชอบเป็นพิเศษเนี่ยคือในช่วงเวลาเร่งด่วนนะครับเขาจะมีซอยด้านข้างที่เป็นซอยสุวรรณสวัสดิ์นะฮะ ตรงนี้เนี่ยสามารถทะลุออกเย็นอากาศนางลิ้นจี่หรือว่าไปสีลมสาทรก็ได้ครับ ใกล้ทางด่วนด้วยอ่ะอีกอย่างหนึ่งตรงนี้เนี่ยเวลาเราใช้ทางด่วนทั้งขาขึ้นขาลงก็สะดวกเลยฮะ
อืม อืม แล้วส่วนเรื่องของการเดินทางแล้วนะคะ จะว่าสะดวกเนี่ย
อืม
ขับรถได้ง่ายอะไรต่างๆแต่ถ้าไม่มีที่จอดรถที่เพียงพอ
ครับ
ก็ถือว่าไม่สะดวกนะ
อา ใช่ครับ
ซึ่งที่นี่เองเนี่ยเขาก็ให้ที่จอดรถมาอยู่ที่ หกสิบ แปดเปอร์เซ็นต์ เป็นรูปแบบ
อืม
auto parking ค่ะคุณผู้ชม
ครับ
ซึ่งต้องบอกว่าขนาดที่จอดรถประมาณเท่านี้ถือว่าไม่ได้น้อยเกินไป เมื่อเราเทียบกับคอนโดที่อยู่ใกล้กับรถไฟฟ้าอยู่ติดถนนใหญ่
ครับ
รวมไปถึงคอนโดที่อยู่ในย่านนี้ด้วยค่ะ
ใช่ครับ
พูดถึงเรื่องของความอุดมสมบูรณ์เนี่ยเรียกได้ว่าในย่านสีลมสาทรแล้วก็พระรามสี่หายห่วงเลย
ครับ
เนื่องจากว่ามันเป็นย่านที่มีอาคารสำนักงานค่อนข้างเยอะ
อืม ใช่ครับ
คนทำงานพนักงานต่างๆเนี่ยก็เยอะเต็มไปหมดใช่ไหมคะ
ครับผม
พอมีพนักงานเยอะแล้วเนี่ยเรื่องของร้านค้าร้านอาหารก็ตามมาเช่นเดียวกันนะคะซึ่งก็จะเห็นตั้งแต่สตรีทฟู้ดต่างๆไปจนถึงร้านในห้องแอร์ด้วยเช่นเดียวกันส่วนพวกห้างสรรพสินค้าโรงเรียนโรงพยาบาลก็ถือว่ามีครบทั้งในโซนสีลมสาทรเองแล้วก็สุขุมวิทด้วยค่ะ
อืม ครับ อือฮึ ใช่ครับ ใช่ครับเอ้ยเมื่อกี้พี่ดาพูดถึงร้านอาหารเนี่ยจริงๆเนี่ยมันจะมีโซนร้านอาหารอีกโซนหนึ่งที่เขาจะเป็นพวกร้านอาหารต่างประเทศครับที่พวกชาวต่างชาติชอบไปทานกัน
อืม อืม ค่ะ
อยู่ใกล้กับโครงการเราฮะอยู่ในซอยเย็นอากาศเนี่ยมีหลายร้านเลยครับตรงนั้นน่าสนใจมากๆบรรยากาศดีเงียบสงบครับแล้วนอกจากนี้นะครับเนี่ยเดินมาเจอพอดีเลยพี่ดาตรงนี้เนี่ยเขาใช่เขามีเมกะโปรเจกต์ขนาดใหญ่อย่างวันแบงคอกเนี่ยครับที่กำลังจะมาเปิดใกล้ๆโครงการเราอยู่เยื้องๆกันนิดเดียวนี่เอง
อืม วันแบงคอก อืม ค่ะ อืม
โดยเฟสแรกนะครับเขาจะมีกำหนดเปิดให้ใช้บริการกันประมาณปลายปีหน้าครับ
ก็ใกล้แล้วนี่
ใช่แล้ว โดยภายในนะครับจะประกอบไปด้วยอาคารสำนักงานเกรด A
ค่ะ
ร้านค้า retail ชั้นนำนะฮะ
อืม
ร้านอาหารแล้วก็โรงแรมระดับ luxury มีพื้นที่พักอาศัยแล้วก็พื้นที่แสดงกิจกรรมทางศิลปะและวัฒนธรรมด้วยครับ
ก็เรียกได้ว่าเป็นโครงการ Mixed Use ขนาดใหญ่เลย แต่อย่าลืมไปว่าโซนตรงนี้เองเนี่ยก็มีศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ที่เขากำลังรีโนเวทกันอยู่
ครับผม อืม ใช่ครับ
แล้วก็ใกล้จะได้ใช้กันแล้วค่ะ เพราะว่าจะเสร็จในเดือนกันยายนปีนี้เลย
อืม
ถ้าเกิดว่าสร้างเสร็จแล้วนะคะ จะมีขนาดใหญ่กว่าเดิม ห้า เท่า
โอ้
เรียกได้ว่าเป็นศูนย์ประชุมแห่งชาติที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ถ้าถามว่าคอนโดในละแวกเนี้ยได้อะไรเมื่อมีความเจริญตามเข้ามานะคะก็คือเรื่องของราคาที่ดินที่สูงขึ้นนั่นเองค่ะ
อืม ใช่ครับ เราดูทำเลกันพอสมควรแล้วฮะ เราเข้าไปดูรายละเอียดภายในโครงการกันต่อเลยดีไหมครับ
ไปค่ะ
ไปครับ
และจุดเด่นที่สองที่ดากับปาร์คมองก็คือเรื่องของการออกแบบโครงการนี้เองค่ะเพราะว่าเขาพยายามเอาข้อดีของทำเลเนี่ยมาใช้ให้เป็นประโยชน์สูงสุดนอกจากเราจะได้วิวของสวนลุมพินีแล้วก็ยังได้วิวสวนเบญจกิติด้วยนะคะ
ครับ อืม ใช่ครับ
โดยการที่เขาเนี่ยวางผังของอาคารเนี่ยเป็นทิศเหนือแล้วก็ทิศใต้ อย่างทิศเหนือเองเราก็จะได้ทั้งวิวสวนลุมพินีแล้วก็สวนเบญจกิติค่ะ
ฮะ ใช่ครับแล้วทิศใต้เนี่ยก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันพี่ดาเพราะว่าฝั่งทิศใต้ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้จะเป็นโค้งแม่น้ำเจ้าพระยาฝั่งบางกระเจ้าครับ
อืม ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยตัวอาคารเขาก็ออกแบบให้มีการลาดเอียงทำมุมรับวิวสวยๆเหล่านี้ด้วยนะซึ่งเราก็ต้องรอดูอีกทีนะครับว่าพอตึกเสร็จแล้วเนี่ยวิวเหล่านี้จะสวยงามขนาดไหนครับ
อืม ค่ะ และอย่างต่อมานะคะก็คือเรื่องของจำนวนยูนิตค่ะ เพราะว่าจำนวนยูนิตที่นี่จะอยู่ที่
อืม
หนึ่งร้อยแปดสิบสาม ยูนิตเท่านั้นเอง ก็เรียกได้ว่าเป็นโครงการที่จำนวนยูนิตน้อยที่สุดในย่านนี้
โอ้ น้อยมากครับ
รวมไปถึงจำนวนยูนิตต่อชั้นเนี่ยอยู่เพียง
อืม
เก้า ยูนิตเท่านั้น ดังนั้นแล้วเนี่ยก็จะเหมาะกับคนที่ให้ความสำคัญกับเรื่องของความเป็นส่วนตัว
ใช่ครับ
แล้วก็ไม่อยากให้ชั้นของตัวเองเนี่ยพลุกพล่านวุ่นวายจนเกินไปค่ะ
อืม และอีกหนึ่งข้อดีของการที่มีจำนวนยูนิตไม่เยอะนะครับ ก็คือเวลาเราใช้พื้นที่ส่วนกลางเนี่ย มันก็จะไม่หนาแน่นฮะ
อืมค่ะ
แล้วพอไม่หนาแน่นนะฮะ ในระยะยาวของตัวอาคารนะครับ สภาพโครงการก็จะไม่เสื่อมเร็วด้วยครับ
อืม
แต่จำนวนยูนิตน้อยเนี่ยเขาก็ไม่ได้ให้พื้นที่ส่วนกลางมาน้อยนะพี่ดาจริงๆเขาให้มาเยอะเหมือนกันครับ
อืม
เริ่มต้นตั้งแต่ที่ชั้นหนึ่งฮะที่จะมีพื้นที่ของล็อบบี้
ค่ะ อืม
พื้นที่ lounge แล้วก็พื้นที่ meeting room ครับสำหรับการทำงาน
ค่ะ
work from home ก็เหมาะเลยฮะ แล้วก็ยกส่วนกลางหลักๆเนี่ยขึ้นมาที่ชั้นด้านบนครับ ที่ชั้นสามสิบสอง
ก็คือ Sky Facility เนาะ
ใช่ สามสิบสอง สามสิบสอง เอ็ม แล้วก็ชั้นดาดฟ้านะครับ โดยจะประกอบไปด้วยสระว่ายน้ำที่เขาให้มาเป็นขนาด
ค่ะ
half Olympic ครับที่ประมาณยี่สิบห้า
อืม
เมตรเลย
ค่ะ
ในสระว่ายน้ำเนี่ยก็จะมีแยกสระเด็กให้ แล้วก็มีส่วนของจากุซี่นะครับ
อืม
และตรงนี้นะครับเหนือชั้นสระว่ายน้ำขึ้นมาชั้นหนึ่งนะฮะจะเป็นพื้นที่ออกกำลังกายครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาจัดพื้นที่ข้างในออกมาค่อนข้างกว้าง
ค่ะ อืม
วางเครื่องออกกำลังกายได้เยอะทีเดียว ส่วนด้านข้างนะครับก็จะมีส่วนของ sky lounge ให้ด้วย ตรงนี้นะฮะจะรับวิวสวนได้เต็มๆอีกจุดหนึ่งครับ ยังไม่หมดครับพี่ดา
ค่ะ
ด้านบนฮะบนสุดเลยนะ
อืม
จะมี sky garden อีกจุดหนึ่งตรงนี้เนี่ยเขาก็จะทำเป็นสวนเป็นพื้นที่สีเขียวสำหรับออกมาเดินเล่นรับลมรับวิวสวนได้อีกจุดหนึ่งครับ
ค่ะ นอกจากพื้นที่ส่วนกลางที่เขามีให้แล้วนะคะ ทางโครงการเองเนี่ยก็ยังมีในส่วนของ Concierge Service มาให้ด้วยค่ะ
ใช่ครับ
ลักษณะการบริการเนี่ยก็จะคล้ายคลึงกับโรงแรม
อืม
ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Reception Doorman Bellboy
ครับ อืม อืม
มีการรับส่ง Delivery ต่างๆ แล้วก็เรียกแท็กซี่ได้ด้วยนะคะ
ครับผม
ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็จะอยู่ในค่าส่วนกลางที่อยู่ที่ แปดสิบห้า บาทต่อตารางเมตรต่อเดือนค่ะแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมอยากจะให้ทำความสะอาด
ครับ
หรือว่าอยากจะซักรีดเนี่ยจริงๆแล้วเขาก็มีบริการนะคะ แต่ว่าก็จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมค่ะมาดูในส่วนของห้องพักอาศัยของที่นี่กันบ้างนะคะ ห้องของที่นี่เขาทำมาให้เลือกหลายห้องเลยนะคะตั้งแต่
ครับ
one bedroom ไปจนถึง three bedroom หรือว่าห้อง penthouse นั่นเอง
อืม
เพราะการที่เขาทำห้องให้เลือกเยอะแบบเนี้ยก็คิดว่าน่าจะเหมาะกับใครหลายๆคนที่อยากจะเลือกห้องให้มันเหมาะกับไลฟ์สไตล์แล้วก็งบประมาณของตัวเองด้วยค่ะ
ครับ ใช่ครับ และนอกจากรูปแบบของ type ห้องนะครับ ที่นี่เนี่ยเขาจะมีห้องพิเศษพี่ดาทางฝั่งทิศเหนือ
ค่ะ อืม
ที่เขาจะทำแนวกระจกให้มันลาดเอียง เพื่อรับวิวทั้งสวนลุมแล้วก็สวนเบญเลยครับ
อืม ค่ะ
ทำให้เราจะเห็นวิวสวนจากภายนอกแบบที่ไม่ต้องเอี้ยวตัวไปดูเลย
อืม
และอีกอย่างหนึ่งมันจะช่วยเปิดวิวให้กว้างขึ้นด้วยครับ
อีกอย่างหนึ่งที่มองว่าน่าสนใจก็คือการที่เขาทำห้องเนี่ยไซส์กระทัดรัดอยู่คนเดียวหรือว่าอยู่กันเป็นคู่รักกำลังพอดีค่ะ
ครับ
พอการที่เขาทำไซส์เล็กแบบนี้นะคะก็ทำให้ราคารวมเริ่มต้นเนี่ยไม่สูงจนเกินไปอย่างที่นี่ราคาเริ่มต้นอยู่ที่หกล้านบาทซึ่งดาก็มองว่าใครที่ทำงานในโซนนี้
อืม ครับ
หรือว่าอยู่ด้วยกันสองคนอยากจะกู้ร่วมมันก็ไม่ได้สูงจนเกินไปค่ะ
อืม ครับ แล้วก็ถือว่าเป็นราคาที่จับต้องได้ง่ายกว่าโครงการอื่นๆในโซนนี้อะเนาะบนถนนพระรามสี่อย่างนี้
อืมใช่ ค่ะ
อ่าเรามาดูห้องตัวอย่างกันต่อเลยดีกว่าครับ ตอนนี้เราสองคนนะฮะก็อยู่กันที่ห้อง ห้าสิบสอง ตารางเมตรห้องนี้ครับ
ค่ะ
ซึ่งห้องนี้เนาะเขาเป็นห้อง two bed two bath ทุกคน ดังนั้นมันจะมีขนาดค่อนข้างกว้างกว่าปกตินะครับ
อืม
มาดูส่วนแรกกันก่อนเลยฮะ เมื่อเราเข้าประตูมาเนี่ย ส่วนแรกที่เราจะได้เลยคือ digital door lock
ค่ะ
อ่าที่เขาจะติดกับประตูมาให้นะครับ แล้วก็ส่วนแรกของห้องนี้ตรงนี้เนี่ยจะเป็นครัว
อืม
ซึ่งเขาจะบิวมาให้แบบนี้เลยพี่ดา
ลักษณะเป็นครัวเปิดเนาะ
ใช่ครับ พอเป็นครัวเปิดแบบนี้เนาะ มันก็จะทำให้พื้นที่ตรงนี้มันค่อนข้าง flow แล้วก็ดูโล่งตรงนี้เนี่ยเราจะได้
ใช่
top หิน แล้วก็เตาไฟฟ้าเครื่องดูดควันจากแฟรงเก้ครับส่วนตรงนี้นะฮะ
อืม ค่ะ
backsplash เนี่ยจะได้เป็นกระจก อ่า
อืม การที่ได้ backsplash แบบนี้ดีนะ เวลาที่เราแบบทำกับข้าวน้ำมันกระเด็นอะไรต่างๆ
อืม
มันเช็ดทำความสะอาดได้ง่ายค่ะ
ใช่ครับปาดทีเดียวหายเลย ส่วนด้านล่างนะครับ ตรงนี้เนี่ยเขาจะมีช่องสำหรับวางเครื่องซักผ้าที่เป็นแบบหน้าบานฝาหน้ามาให้
อืม อืมค่ะ
ซึ่งข้อดีก็คือทำให้เราไม่ต้องไปวางที่ระเบียง แล้วก็สามารถใช้พื้นที่ระเบียงได้อย่างเต็มที่ครับ
อืม
ซึ่งพื้นภายในห้องนี้นะครับเขาจะใช้วัสดุเป็น Hybrid Engineer ครับ
อืม
ก็คือเป็นพื้นที่มีผิวเป็นไม้จริงนั่นเอง
อืม
ได้ความสวยงามของไม้จริง แล้วก็ผิวสัมผัสของไม้จริงด้วยครับ
ค่ะ ค่ะ ถัดเข้ามากันบ้างนะคะ ในส่วนของ common area
อืม
ตัวพื้นที่ตรงนี้ค่ะจะได้ฝ้าเพดานที่มีความสูง สองจุดเจ็ด เมตรเลยทำให้บรรยากาศตรงนี้มันดูโปร่งมากยิ่งขึ้นนะคะ
อืมโปร่งเลย ครับ
สำหรับพื้นที่ตรงนี้ค่ะ เริ่มต้นเนี่ยก็คือส่วนของพื้นที่รับประทานอาหาร
อืม
สามารถวางโต๊ะกินข้าวแล้วก็ที่นั่งได้สี่ที่นั่งอันนี้กำลังพอดีนะ
แบบนี้ได้สบายนะ ต่อเก้าอี้ตรงนี้เพิ่มยังได้เลยครับ
ใช่ แล้วก็ถัดเข้ามาค่ะ ก็จะเป็นในส่วนของพื้นที่นั่งเล่นนะคะซึ่งเราสามารถวางแบบชุดโซฟาแบบสามที่นั่งได้กำลังพอดี
อืม
เพราะอย่างในห้องตัวอย่างเองเนี่ยเขาก็เลือกวางเป็นสามที่นั่งเหมือนกัน
ครับ
อีกอย่างหนึ่งคือความกว้างของพื้นที่ตรงนี้นะคะเราสามารถที่จะวางโต๊ะกลางแบบไซส์ที่ใช้งานได้จริงอ่ะได้เลย
อืม ครับ ใช่ วางของวางคอมแบบนี้ได้เลยเนาะสบายๆยังเหลือทางเดินด้วยครับ
อืม ใช่ค่ะ
และที่ผมชอบเนี่ยคือพื้นที่ผนังฝั่งนี้ทุกคนจริงๆแล้วนะฮะจะเขาจะให้มาเป็นผนังโล่ง
อืม
แล้วก็อย่างที่พี่ดาบอกว่าพอมันสูง
อืมใช่
สองจุดเจ็ด เนี่ยเราสามารถบิวเพื่อใช้ประโยชน์จากแนวสูงได้ครับจะทำเป็นชั้นวางของแบบนี้
อืม
หรือว่าจะทำเป็นพื้นที่เก็บหนังสืออะไรตรงนี้สามารถทำได้ค่อนข้างหลากหลายฮะ
อืม
และทีวีตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถติดได้เต็มที่เลย
ค่ะ
สักประมาณ หกสิบเจ็ดสิบ นิ้วสบายๆครับ
ใช่ค่ะ
ถัดมาที่ด้านในนะฮะ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นระเบียงที่ได้ช่องแสงขนาดใหญ่ครับ เป็นประตูบานเลื่อนสไลด์นะฮะ
อืม
ตรงนี้ทำให้เอาจริงๆเนี่ยแสงนี่ยาวเข้าไปถึงหน้าห้องเลยนะ ตรงนี้ก็จะช่วยให้ห้องนี้โล่งมากครับ
ใช่ ค่ะ
และอย่างที่ผมบอกไปว่าพอเราไม่ต้องวางเครื่องซักผ้าใช่ไหมฮะ พื้นที่ระเบียงด้านนอกเนี่ยเราก็สามารถใช้งานได้อย่างเต็มที่เลยครับ
และสิ่งที่ชอบอีกอย่างก็คือการที่เขามีที่กั้น คอมเพรสเซอร์แอร์ซึ่งการที่เขาบังสายตามาแบบนี้ให้อะทำให้บรรยากาศส่วนของระเบียงอะมันดูสะอาดดูโปร่งโล่งได้ดีด้วยค่ะ
ครับ ครับ อ่าใช่ครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูอีกมุมหนึ่งข้างในของห้องนี้กันครับ
ค่ะ
ซึ่งอย่างที่ผมบอกไปนะครับพี่ดาว่าห้องนี้เนี่ยเขาเป็นห้องสองห้องนอนสองห้องน้ำ
อืม อืม
อ่าดังนั้นเลยจะมีห้องน้ำหนึ่งห้องอยู่ตรงนี้ครับ ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นห้องน้ำหลักของห้องนี้เลยก็ว่าได้
อืม ค่ะ
ซึ่งตัวภายในห้องน้ำเองเนี่ยจะได้สุขภัณฑ์ของโคเลอร์ครับ แล้วก็ได้ฉากกั้นอาบน้ำแบบนี้มาให้เรียบร้อยเลย
อืม
ข้อดีของมันก็คือทำให้พื้นที่ห้องนอนหลักได้ความเป็นส่วนตัว เพราะว่าไม่ต้องเข้าไปใช้ห้องน้ำภายในห้องนอนหลักครับ
ค่ะ ถัดจากห้องน้ำมาค่ะ พื้นที่ที่เรายืนอยู่ตรงนี้มันลักษณะเหมือนกับ
ครับ
foyer เล็กๆนะคะ
อืมใช่ฮะ
การที่เขาทำแบบนี้มองว่าเป็นข้อดีนะ เพราะว่ามันเหมือนกับการแยกโซนนิ่งระหว่างส่วนของ
ครับ
common area ก่อนที่จะเข้าสู่โซน private ค่ะ
ใช่ครับ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยจะถูกแบ่งออกเป็นพื้นที่พักผ่อนทั้งหมดเลย โดยจะแยกออกเป็นห้องนอนหลักครับ
อืม
แล้วก็ห้องนอนรอง
อืม
แต่ก่อนจะเข้าไปดูห้องนอนหลักมาดูห้องนอนรองของผมก่อนนิดนึงฮะ
ค่ะ
ภายในห้องนอนรองนี้นะครับ ด้วยความที่ว่า type นี้เนี่ยเป็น type ที่อยู่มุมอาคารครับ ทำให้ห้องนอนรองห้องนี้ได้ช่องแสงขนาดใหญ่แบบนี้มาให้เลยฮะ ตรงนี้พื้นที่ด้านในเราสามารถวางเตียง ห้า ฟุตได้ และเขา built-in ตู้เสื้อผ้ามาให้ด้วย และสำหรับใครนะครับที่อยู่กันแค่ สอง คน แล้วอยากได้พื้นที่ทำงานที่มีความเป็นส่วนตัวนะฮะ เราก็สามารถเลือกปรับห้องนี้ให้เป็นห้องทำงานที่เป็นสัดส่วนก็ได้ครับ
มาต่อกันที่ห้อง Master Bedroom ค่ะ เข้ามาก็จะเจอกับส่วนของ foyer ที่ลาดยาวกันมานะคะ ด้านข้างเนี่ยเป็นตู้เสื้อผ้า built-in ซึ่งถ้าเป็นห้องจริงก็จะได้ตู้เสื้อผ้าเป็นลักษณะของบานทึบนะคะคุณผู้ชม เข้ามากันต่อในส่วนของห้องนอนกันบ้าง พื้นที่ห้องนอนตรงนี้ค่ะ จะเป็นห้องที่ขนาดค่อนข้างใหญ่นะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งค่ะ คือเขาทำห้องนอนเนี้ยให้มันเด่นมากยิ่งขึ้น โดยการที่เขาเลือกวางตำแหน่งห้องนอนใหญ่เอาไว้อยู่ที่มุมอาคารเลยค่ะคุณผู้ชม แล้วก็มีการทำกระจกเข้ามุมเพื่อให้ห้องเนี่ยดูโปร่งมากยิ่งขึ้น แล้วก็เปิดมุมมองของวิวที่กว้างมากขึ้นตามไปด้วยค่ะ ขนาดของห้องนอนนี้ค่ะ สามารถวางเตียง ห้าถึงหก ฟุตได้ แล้วก็ด้านข้างนะคะ จะมีพื้นที่สำหรับการวางโต๊ะหัวเตียงด้วยค่ะ ติดกันนะคะ ในส่วนของปลายเตียงเนี่ยดาก็แนะนำให้ทุกคนเนี่ย built-in เป็นโต๊ะเครื่องแป้ง หรือว่าจะ built-in เป็นชั้นวางทีวีแบบห้องตัวอย่างก็ดีเลยค่ะ ถัดมาสำหรับห้องนี้นะคะ เขาจะมีห้องน้ำส่วนตัวด้วยค่ะ ซึ่งขนาดของห้องน้ำเนี่ยจะใหญ่กว่าห้องน้ำรวมเมื่อกี้นี้นะคะ แต่ว่าก็มีการแบ่งแยกโซนเปียกโซนแห้งไว้เหมือนกัน บรรยากาศภายในห้องน้ำเนี่ยก็จะได้เหมือนตามห้องตัวอย่างเลยค่ะ ใครอยากได้ห้องไซส์เล็กลงมาอยู่คนเดียวหรือ สอง คนกำลังพอดี แนะนำให้มาดูห้อง one bedroom ขนาด ยี่สิบเจ็ดจุดสาม ตารางเมตร เข้ามาเราก็จะเจอกับพื้นที่ส่วนครัวก่อน ส่วนด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นห้องน้ำพร้อมแยกโซนเปียกโซนแห้งให้เรียบร้อยค่ะ เข้ามาในห้องนอนนะคะ การจัดวางเขาจะเป็นลักษณะเหมือนกับสตูดิโอเลย ซึ่งพอไม่มีผนังมาแยกกั้นสัดส่วนต่างๆเนี่ยก็ทำให้ห้องเนี่ยมันดูใหญ่มากขึ้น แล้วก็โปร่งโล่งมากขึ้นด้วยค่ะ มีจุดไฮไลท์ก็คือกระจกเข้ามุมที่เราสามารถเลือกวางโซฟามานั่งเล่นก็ได้ หรือว่าจะวางโต๊ะทำงานมุมนี้ก็ดีค่ะ ติดกันเป็นมุมวางคอมเพรสเซอร์แอร์ห้องนี้จะไม่มีระเบียงมาให้นะคะ เพราะว่าเขาให้ความสำคัญกับพื้นที่ใช้สอยภายในเป็นหลัก การที่ไม่มีระเบียงแบบนี้ก็แลกมากับการที่ได้พื้นที่อเนกประสงค์ริมหน้าต่างเพิ่มขึ้นมานั่นเองค่ะ
ส่วนใครนะครับที่อยากได้ห้องที่เป็นสัดส่วนขึ้นมาอีกหน่อย พร้อมห้อง Master Bedroom ที่มีขนาดใหญ่และได้ห้องน้ำในตัว มาดูเป็นห้อง One Bedroom ขนาด สามสิบสี่จุดเก้า ตารางเมตรกันครับ ห้องนี้นะครับเราเข้ามาจะเจอกับพื้นที่ Common Area ที่เชื่อมต่อกันตั้งแต่ครัว พื้นที่รับประทานอาหาร และมุมนั่งเล่นที่อยู่ติดกับระเบียงทำให้บรรยากาศตรงนี้นะครับเราจะสามารถมองเห็นวิวได้หมดเลย ส่วนระเบียงเองก็ได้มาขนาดโอเคเลยฮะไม่เล็กจนเกินไป และไฮไลท์ของห้องนี้นะครับก็คือห้องนอนใหญ่นี่แหละฮะเพราะจะได้ขนาดกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ห้องทั้งหมดเลยนะทำให้มุมเตียงนอนเนี่ยกว้างมาก สามารถวางเตียง king size ได้สบาย และยังได้ชุดกระจกไซส์ใหญ่ให้นอนชมวิวกันเต็มที่เลยครับ อีกฝั่งหนึ่งจะได้เป็นตู้เสื้อผ้าที่เขา built-in แยกมาให้สองฝั่ง และตรงกลางจะเป็นห้องน้ำที่แบ่งส่วนเปียกส่วนแห้งมาให้พร้อมเลยครับ
และนี่คือทั้งหมดของโครงการ The Crown Residences จาก Sathaporn Estate ค่ะถ้าคุณผู้ชมคนไหนสนใจโครงการนี้
ครับ
ทางโครงการเนี่ยเขากำลังจะเริ่มเปิด Presale ในวันที่ สิบแปด มิถุนายนค่ะ เราสามารถเข้ามาดูห้องตัวอย่างแล้วก็สอบถามรายละเอียดจากทางโครงการได้ที่
อืม
sales gallery เลยค่ะ
ใช่ครับ หรือสำหรับใครนะครับที่อยากทำการบ้านก่อนเนี่ยก็สามารถไปอ่านรีวิวเจาะลึกบนเว็บไซต์ของ
อืม
Think of Living ได้เช่นกันครับ
ค่ะ
ส่วนใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ให้ช่องของ Think of Living ด้วยครับสำหรับวันนี้นะฮะเราสองคนขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ